ก็คันแรกนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น หางพื้นเรียบ PANUS อย่างที่บอกเลยสองเพลา สิบน็อตปี หกสาม ราคาคู่นี้เลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่เปิดหน้าเต็นท์อยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท ปี หกสาม ใหม่ๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพของบังเกอร์กันก่อนนะบังเกอร์ก็คือตรงๆสวยๆไม่มีคดเลยนะครับผม ก็จะมีที่ใส่ผ้าใบมาให้ด้วยเนาะสำหรับด้านหน้า ในส่วนของด้านตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผมต้องบอกเลยประมาณนี้ ไฟด้านข้าง สภาพดีอยู่ครบหมดเลย แล้วก็จะมี ที่ล็อกตู้ด้วยนะ ตรงนี้อยู่ครบทุกจุดนะครับผมสำหรับหางตัวนี้เนาะนี่เลย PANUS โลโก้บอกอยู่แล้ว ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนสำหรับหางตัวนี้เนาะ ขาช่วงขาช้างสภาพดีนะครับผมตั้งตรงปกติ ไม่มีชำรุดหรือเสียหายเลย ในส่วนของราวกันมอไซค์เนาะก็ไม่มีคดไม่มีชำรุดนะครับผมด้านข้างนี้ สวยๆงามๆเลย เดี๋ยววนมาที่ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะ เห็นไหมครับผมสภาพดีไม่มีแตกไม่มีหัก อันนี้เป็นสิบน็อตนะครับผมให้ดูได้เลย ปีหกสาม เพลา PANUS เนาะ สวยๆ พี่มุดให้ดูยางหน่อยไหม ให้ดูยางกันสักนิดนึง สภาพยางก็คือพร้อมใช้งานนะครับผม ถ้าลูกค้าซื้อไปวิ่งงานใช้งานได้เลยสำหรับในส่วนของเรื่องยางนะครับ เราวนมาที่ด้านท้ายเดี๋ยวพี่แพนให้ดู ว่าหางมันตรงแค่ไหนนะครับผม สภาพของพื้นเนาะก็คือตรงๆไม่มีคดไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของสเปคความยาวก็เดี๋ยวเราจะทำการวัดให้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาตอบให้นะ เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาเราก็เลยยังไม่ได้วัดกันเนาะ ไฟท้าย แอล อี ดี ให้มาสมบูรณ์สวยๆ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนิตรงไหนนะครับผมประมาณนี้สำหรับ หางตัวแรกเดี๋ยวเราย้ายมาตัวที่สอง ก็จะเป็น PANUS เช่นเดียวกันนะครับผมไฟท้ายเห็นไหมเหมือนกันเลย แอล อี ดี ให้ดูหางตัวนี้ด้วยพี่ว่าตรงไหมคดไหม สภาพก็คือเห็นไหมไม่ตรงนะเอ้ยไม่คดนะครับผม ไม่บิดไม่เบี้ยวนะสำหรับหางตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวเราวนมาที่ ด้านข้างกันเลย ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อ ซุ้มล้อก็ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับผม ในส่วนของล้อก็อย่างที่บอกสิบน็อต <coughs> สิบน็อตเพลาเป็นเพลา PANUS นะครับผมพี่มุดให้ดูยางสักนิดนึง ยางก็สภาพพอๆกันนะครับผมพร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงานเนาะสำหรับหางตัวนี้ ก็ราวกันมอเตอร์ไซค์ด้านข้างก็คือสภาพเหมือนกันเลย พี่แพนให้ดูสักนิดนึง สวยๆงามๆครับผมแจ่มๆเลย ขาชงขาช้างสภาพดีนะครับผมของ PANUS ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมหางคู่นี้เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวแรกหรือว่าตัวที่สองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมหรือว่าทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองหรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม นะครับผมของดีนะครับผมช้าหมดอดนะครับผม PANUS นี่คือเข้ามาแป๊บเดียวก็คือขายออกไปไวมากๆนะครับผมสำหรับพวกในเรื่องของหางเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของช่องเราเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
Getarku sungguh padamu, ingin cepat balas sakit.